สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ผลงานบิ๊กโชว์ KR ห้าหกสาม นะครับ ได้เป็นเพศเมียอายุหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่ ตัวนี้ ท่านใดที่ กำลังจะตัดสินใจนะครับว่าบิ๊กโชว์ให้อะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมจะติดตามตัวนี้ให้นะครับ เพราะว่า บิ๊กโชว์ KR ห้าหกสาม นี่ ได้ลูกสาวครับ ไว้พัฒนาต่อยอดนะครับเนี่ย นี่ เกิดจากแม่ไทยใหญ่นะครับ อายุหนึ่งอาทิตย์ โอ้ลำตัวก็ถือว่ามาดีนะครับ แม่ก็ไม่ติดโบ๊ทครับ แม่ไทยใหญ่โครงสร้างดีๆ นะครับ ฝากติดตามตัวนี้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ผลงานของบิ๊กโชว์ KR ห้าหกสาม นะครับ นี่ แม่โครงสร้างใหญ่ๆแล้วก็หนาด้วยครับแม่ครับ คลอดได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวหยุดก่อน เร็ว นี่ นี่ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหยุด หยุดหยุดหยุด หยุด นี่ หยุด นี่ครับ ก็ความลึกโครงสร้างถือว่าค่อนข้างมาดีนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ท่านใดที่ผสมไปแล้วหรือยังไม่ได้ผสมก็ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ นี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็คิดวิเคราะห์นะครับการพัฒนาสายพันธุ์วัวการเลือกใช้พ่อพันธุ์แต่ละตัวนะครับผลงานอยากชมผลงานตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปครับผมถ้ามีผลงานตัวใด ที่เรารู้จักหรือว่าคลอดมาแล้วเราก็ จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ